เฮียปุ้ยจะมาแนะนำวิธีเลือกซื้อรถอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัย สวัสดีครับ พบกับเฮียปุ้ย ซี อี โอ รถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้ว ก็วันนี้เฮียปุ้ยจะมาแนะนำนะครับวิธีเลือกซื้อรถอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัย นอกจากเราจะดูรถเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ควรดูที่สลากด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นสลากที่มาจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเต็นท์รถเต็นท์นั้นเนี่ยเป็นสมาชิกภายใต้สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็จะมีลงรุ่นปีนะครับ สียี่ห้อ เลขตัวรถ เลขเครื่องยนต์ คราวนี้เราจะทราบอย่างไรล่ะว่าเลขเครื่องยนต์ เลขตัวถังมันตรงไหม เดี๋ยววันนี้เฮียจะพาไปดูตามเฮียมาเลยครับ เจ้า Fortuner Legender ตัวนี้นะครับ เลขชัสซีหรือเลขตัวถังนั่นเอง จะอยู่ตรงซุ้มล้อนี้นะครับ เราก็แค่เปรียบเทียบกับสำเนารถหรือว่าเล่มทะเบียนก็ได้ ถ้าถ้าตรงนั้นเนี่ยมันมีเล่มทะเบียนอยู่ เราก็สามารถตรวจสอบทีละเลขเลยว่ามันตรงกันไหมทุกตัว อันเนี้ยสำคัญมากๆ เลขตัวถังเนี่ยก็เปรียบเสมือนเหมือนเลข ไอ ดี บัตรประชาชนเรานั่นเองนะครับคันหนึ่งจะมีเลขหนึ่งซึ่งจะไม่ซ้ำกันเลย เป็นตัวบ่งชี้ว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้เลขตัวถังนี้คือคันเดียวนะครับ เพจตัวนี้รถทุกคันจะต้องมีเพจนะครับ ติดมากับตัวรถเลย ในตัวเพจตัวนี้มันจะบอกอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยจะบอกเรื่องของ ซี ซี นะครับของเครื่องยนต์ ข้อที่สองก็จะมีบอกเรื่องของเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ แล้วก็จะมีที่สำคัญที่สุดเลยในรถโตโยต้าเนี่ยทุกคันเลย จะบอกที่เพจตัวนี้ก็คือปีที่ผลิตนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นเดือนตุลาคม October นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับทริคเล็กๆ น้อยๆในการซื้อขายรถยนต์มือสอง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับแฟนเพจนะครับที่ติดตามเพจโชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะแล้วก็ TikTok โชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับ ถ้าชอบคลิปที่มีสาระประโยชน์แบบนี้ ขอให้ติดตามเป็นแฟนเพจโชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ